หมอยน้ำข่อยแล้ว
<laughs> หนูอุ่นนะหนูไม่ได้ล้างมาสุด วันนี้เล่นกี่โมงคะประมาณสองทุ่มครึ่งค่ะโดยประมาณนะคะทุกคน สวัสดี สามพันสี่ร้อย ท่านด้วยน้องลีโอก็มาค่ะน้องลีโออยู่ข้างหลังนะคะเด็กๆเซตเด็กอยู่ข้างหลังหมดเลย เงื่อนเขาอีกแล้วไอปอนเงื่อนเขาดีแท้
เฮ้
เฮ้ย
มาแต่ใส่อีกวะ
อีหลี
ขอบคุณค่ะ
ขอบ
อุ๊ยเงินเข้าเหรอน้องน้ำตาลโอนผิดเองอ่ะ
โอ้ยกะว่าให้มาแต่มาแต่ใส่
ไม่หนูโอนไปให้พี่ปอนเมื่อกี้ไงแปดร้อย
ใช่
ทักทายจากอังกฤษจ้าอยากมีเงินเปย์เด็กๆคนละห้าหมื่นเลยคน
วู้
ขอให้ถูกเลข
ขอให้ถือเลขเด้อ
ป้าทุน
ขาย
แม่นเพิ่น
ขายกี
นี่ถ้าเพิ่นมาถือเพิ่นกับสิเปย์อยู่
ท่านบอกว่าตอนนี้พ่นหาเงินเกี่ยว
สู้ๆทุกคนจ้าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีจ้ารับชมจากเกาหลีเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
พี่โอมีหูฟังสายไหม
ลงหน้ารอด
เดี๋ยวโทรหาพี่บัวโทรหาพี่นะเดี๋ยวเราโทรกลับ พี่บัวคะพี่ปอนไลฟ์สดอยู่ค่ะ
ว่าจังเลย
เย็นมาก
แต่หนูได้ปิด
เปิดห้องโรงแรมไกลๆจากสองห้องไปแต่งหน้า อ่าโอเค
มันเต็มแล้วล่ะค่ะขอบคุณนะคะ
โอเคโอเค
ตะวันยังมือเท่า
ค่ะ
แต่ว่าลีโอทำไมเปิดแอร์สิบหก
แถวนั้นมันมีอยู่
เออป้าจันนาวสันฉัน
เดี๋ยวหนูเปิดแล้วหนูส่งบิล
ได้ได้ได้
พี่หนูแกะเพลงเมลอนได้แล้วนะ
เป็นพิธีกรดีมากเลยค่ะลูกสแตมและลูกมหาปอนขอบคุณมากๆเลยันะค
ขอบคุณคร บ
แต่พี่แต่หนูแกะเพลงเมลอนได้แล้วนะ
ะ นักดนตรีนะสิ เพราะว่าเราไม่เคย
หนูอยากร้อง
ไม่
ถึงบ่
ท่อนกันเนอร์อ่ะ
แต่แต่ตอนเย็นถามแกลองลองให้แกแกะก็ได้เพราะว่างานเรามันถึงวันที่สิบห้าไงช่วงสงกรานต์อ่ะ
บ่ถึงไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ยแล้วมันก็หลังสงกรานต์
เดี๋ยวเดี๋ยวปอนเดี๋ยวปอนโอนให้
มันมีเนื้อหน่อยๆนึงเพียงเมีย
หนูอยากร้องท่อนขอร้องท่อนกันเนอร์อย่างเดียว
นั่นสรุปฉันกับสีได้ลองคือเก่า
ไม่หนูร้องท่อนจ้าได้ก็ได้
เออ
แต่ว่าไม่ต้องร้อง
โอ้เนาะไอ้คือต่อ
อ่ะนี่เก็บก่อน
เลิศ
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวร้อยหนึ่งโอนให้
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวปอนโอนให้ก็ได้
กำลังใจนะโตเกียวทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจ
เดี๋ยวสองคน อย่าลืมทวงเด้อ
จากพี่น้องเลยนะคะ
อย่าลืมทวงเด้อ
เดือนหน้ามีเปจ้าขอบคุณมากๆเลยนะค
ขอบคุณ
โอ๊ยแกหมายถึงว่าเปรย์ที่ไว้เอาไว้นอนหรือเปล่า
ะ โอ
โอ้ยอันนั้น้เขาก็เอิ้นอู้
ยคนละเปค่ะ
บ่อันนั้นเขาเอิ้นว่าอู้ เขาบอกได้เอิ้นว่าเป
บ้านเพื่อนปี
พี่ก้องนั่งข้างหน้าค่ะพี่ก้องส่งเสียงหน่อย
เอา กระทางเล่าเนี่ย
แล้วกินอยู่ค่ะพี่น้องแล้วหิวเขา
เอาผู้ใดเชื่อหูฟัง
น้องสแตมงามค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
คอยมาคอยเล่าแล้วเจ้าแห่งเล่าก็คอยหัวกูดแล้วสิ
น้องยูริเอ่อ น้องยูริไม่ได้มาค่ะทุกคนซีแกมมาค่ะมาครบหมดทุกคนเลยนะคะสำหรับงานวันนี้เต็มวงเต็มโชว์แน่นอนค่ะพี่น้อง
เต็มวงเต็มโชว์แน่นอนพี่น้องเบิร์ดสุ่ภูสุคนฉะนั้นแล้ว
ใช พี่เจนี่กำลังกินอยู่ค่ะแล้วบ้านไหนกินข้าว
กินป๊อกกี้ค่ะ
แอ
เขาก็ยังไม่กินนะเตง
น สิมาเตงเตงอย่างอยู่นี้
เออเป็น
เคยมีคนตด <laughs> เคยมีคนตดในรถไหมคะ
บอกไปทัวร์ทีบเลย
ค่ะ ก็คือพี่มหาปอนไงคะ
มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อคุณครูชินเดี๋ยวน่าจะไปเองค่ะ เพราะว่าครูน่าจะติดธุระหรือเปล่า
เอาหน้าไม่ผมนะผมแค้น
ผมแฟน
วิธีแก้แค้นที่ดีที่สุดคือกินน้ำ
เอฟ ซี from America Hello
Hello แม่รอให้กำลังใจที่ชุมแพแล้วจ้า
Nice to meet you.
เด็กๆขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับมื้อนี้ที่ผู้ใดอยู่ไกลเนาะสามารถไปให้กำลังใจพวกเราด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะ ที่ลานที่ว่าการอำเภอชุมแพเนาะพี่น้อง น้องสแตมสวยมากขอบคุณค่ะ น้องสิบ่มีเสียงนะคะพี่น้องขอเสียงอยู่นี่
สวยอยู่แต่ขี้ดื้อพี่น้อง
ขี้ดื้ออีหลีค่ะ น้องอยู่ด้านหลังน้องไม่หลับค่ะ แต่ว่าช่างแต่งหน้าเราหลับนะคะ
พี่ครับมันมีอีกปั๊มหนึ่งใหญ่มากข้างหน้าเลยครับ
มันมีอีกปั๊มหนึ่งใหญ่มากอยู่ข้างหน้าค่ะพี่
ง่ายๆที่มันแบบว่า
ไกลไหมไกลไหมครับ ไม่ใช่ปตทที่เหรอ
ไม่ต้องมานั่งหาเขากงเขาแกงปั๊มหนึ่งใหญ่กว่าข้างหน้าเรา
ไม่ค่ะ
ตามสั่งนั่นน่ะ
เมียน รอกินปลาหน่อยห้องน้อง
love น้องสแต
ว่าอยากเราคอยกินไก่จ่อสองใหม่คอยกันแล้วแล้วละ
ม เดี๋ยวเข้าไปซื้อตั๋วก่อนจิ้มที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับ อี พี แปดถ้าผู้ใดซื้อบัตร
ยังอยู่ตั้งไหนครับ
ปตทค่ะ
ปตทครับ
สำหรับผู้ใดที่ซื้อบัตร อี พี แปดเนาะพี่ปอนก็จะได้ดูถึงวันที่ สิบห้า เลยก็คือเป็นช่วง
ครับ
อี พี สาวสงกรานต์นะคะ บอกเลยว่าสคริปต์เราเปลี่ยนใหม่โชว์ใหม่คือเต็มที่แน่นอน
ครับ ครับ
พี่อาร์ตมาค่ะ แต่ว่าไม่ได้อยู่รถคันนี้นะคะทุกคนเอ่อเมื่อคืนพี่อาร์ตไปงานที่กรุงเทพ
เราไปธุระอยู่กรุงเทพแล้วบัดที่นี้เราก็สิขึ้นมามื้อนี้ล่ะ
ใช่ แมนค่ะ คุณครูชินจังก็อยู่อีกคันนึงค่ะ แล้วเพิ่นเพิ่นมีธุระค่ะพี่น้อง
แค่นี้นะ
รักโตเกียวทุกคนขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับรักโตเกียวแล้วอย่าลืมรักโรตีด้วยนะครับ
โตเกียวเนยกรอบ
ปตทนะเป็นบอลเนี่ย
ครับผม
แมนค่ะไอ ใครยังไม่กินข้าวเหรอ
ค่ะ
ในเนื่องในว่าละวันสงกรานต์วันดีถีปีใหม่ไทยขอให้ เอฟ ซี เบิร์สุผู้สุคนมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าสือได้ความไข่อย่าสุมีเด้อพี่น้องเด้อขอความสุขจงมีแก่เจ้าตลอดปีตลอดไปตลอดกาลละนานเทิน
แม น ความไข่เยซูมี่ สาธุ
ลำลำรวยรวยเด้ อสาธุขอบคุณครับขอฝากติดตามทีมงานโตเกียวมิวสิกเด้
เอฟซี จากชุมแพรอเจอทุกคนเย็นนี้มาเจอกันได้เลยนะคะ
อ
น้องๆดื่มน้ำไม่เย็นนะคะ อากาศร้อน
ดื่มน้ำไม่เย็นแม่นบ่
ฟังเพลงกล้องเพิ่งจบหลายรอบแล้วโอ้
กล้องหวยไล่แม่นบ่พี่น้อง
แม่
เฮ้
ค่ะเฮ้ย
ยใส่มาสิบ่ทีมกันนะ
กล่องว่าอยู่แล้วเนาะ
เอาแม่นบ่
แค่ได้ยินคำว่าขอโทษแล้วเนาะครับ พี่น้อง ขอบพระคุณครับฝากไปชมไปเชียร์ในเด้อให้กำลังใจกล่องว่าอยู่ในเด้อครับ ผม เพลงนี้ จักวิวแล้ววะเจ็ดแสนเก้าเจ็ดแสนเก้าแล้วใกล้
แจ็ควิวแล้ววะ เจ้าของเพลงกับบ่หูจักไปเบิ่ง
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะแปดแสนแล้ว
ไปเบิ่งเพลงเจ้าของสันเด้
ดูแล้วดูแล้ว เบิ่งเลยพี่น้อง <coughs> เอ้าน้องแสตม
มาเอา มีเจนนี่นี่ค่ะ พี่เจนนี่กินขนมอยู่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
คือจังเมื่อวานเลยแต่
วันนี้สองทุ่มครึ่งโดยประมาณเนาะพี่ปอน
ครับ
เอาออกให้นู่นเนี่ย อยากกินลิ้นจี่ปั่นจัง มีใครจะไปอเมซอนไหม
ลิ้นจี
ร้านข้าวแกงก็มีหน่อย
แม่นผู้ใดมันสิเอาลิ้นจีมาปั่น
อ้ายไปก่อนก็ได้จะไปแวะข้างหน้าบ่เดี๋ยว
ลิ้นจีเขาก็กินกับแจ่วพุ่นละเว้ย
มีใครหิวข้าวไหมตอนนี้
ใครหิวข้าวมากๆไหม
หิวข้าวก็จะจอดนี่พอดีร้านข้าวแกงใช่ไหมแม่
ไม่ได้หิวก็จะจอดถ้าไม่หิวก็จะไปเลย
ไปชูเมมันใกล้ๆเองนะ
เพราะว่าซาวน่ะมันซาวห้าโมง
มีคนหิวข้าวบ่
พี่ไปก่อนก็ได้ตอนนี้ยังไม่
สิบหางานคนเดียวอ๋อวันที่สิบห้ามีบอสน้องซีแกมแล้วก็คุณครู
ไปก่อนก็ได้จะไอ้
มีคนไอ้ยังกับคนว่าสิเขาเซเว่นอยู่ไรสื่ออยู่ว่ามียังอยู่นะ
ชินจังนะคะที่ได้ไปบ้านพี่ดิวเนาะ
ไม่ได้จะขอซื้อเป็น
ไผสิเข้าเซเว่น อ่าซีแกมบ่
งั้นก็ไปแวะหน้าเซเว่นก็ได้ค่ะพี่
ไป
เรียกเขาเมส
เดี๋ยวบ่เป็นหยังครับ
ไปเมซอน
มาแต่ใส่อีกเนาะ
สั่นกับจอยแถวๆเนี่ยกันนะคะมันกลางๆเพราะว่าที่หน่อยอ่ะ
ทำไมไม่ทำให้มันเลี้ยวไปเลย
อหย่างไรเงินติเงินเขาอีกแล้วไอ้ปอนคือหมานแท้มือนี่
ว่าเงินเขาอีกแล้ว
อยากเห็นน้องคอปเตอร์น้องอยู่ข้างหลังค่ะคอปเตอร์ส่งเสียงแน่
ขอเพื่อนเพื่อนว่าแจก ไปเราไปซื้อ
ส่งเสียงหน่อย
เลขกันเถอะ สวัสดีครับสิ
เออว่าไม่เสียงค่ะ น้องว่าไม่เสียงนะคะทุกคน
ทุกคนไม่ต้องรีบนะคะแวะทานข้าว
แม่ทานข้าวด้วยเป็นห่วง รักเด็กๆทุกคนขอบคุณนะคะ
เรื่องเดี๋ยวข่อยสิไปซื้อไก่จ้อซื้อๆอ้ายบ่ต้องรับรถก็ได้เด้อครับ
เอ่อ
ต้องรับดับรถด้วยจ้ะ
บ่ดับหรอกครับ
เดี๋ยวผมสิขึ้นมาไลฟ์สดอยู่นี่แหละไป
พี่ม่อน
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูไลฟ์รอ
ซื้อไก่จ้อมากินห้องท้องก่อน
เราไม่ต้องรีบนะคะ
มีใครจะไปอเมซอนไหมฝากหน่อย